ครับเช้านี้เรามาอยู่กับวัดที่วัดเกาะกระชายเราพามาดูเห็ดนะครับ วันนี้ ปีหนึ่งเห็ดประเภทนี้จะเกิดขึ้นครั้งหนึ่ง ในช่วงฤดูกาลช่วงเดือน 10นั่นคือเห็ดปลวกนะครับ เห็ดปลวกก็จะขึ้นโดยหลักของธรรมชาติ โดยมีความสมดุลทางธรรมชาติ โดยเฉพาะระบบนิเวศไม่ว่าจะฝน ไม่ว่าจะดิน แล้วก็ดินก็ต้องเป็นดินที่ โดยเฉพาะปลวกขึ้น หรือว่าเป็นดินที่มีดินเหนียวเนาะ
เห็ดปวกตอนนี้เขาเรียกเห็ดหัวขาวเห็ดหัวดำ
เห็ดปลวกเล็ก เห็ดปลวกน้อยเห็ดปลวกตาบน้อยเนาะ
โอ้โหกิโล กรุงเทพมาแพงเนี่ย
ดูขึ้นเป็นดอกเห็ดเขาบอกที่เขาบอกว่าขึ้นเหมือนดอกเห็ดนี่แหละครับ ดอกเห็ดเวลาขึ้นเป็นกลุ่มเป็นก้อนก็จะขึ้นเป็นในลักษณะนี้ ขึ้นเป็นดอกเห็ด
บัตรมันก็เรียกเห็ดโคน
โคนเล็กครับ เห็ดนี้จะเป็น ส่วนใหญ่จะไปแกงก็องค์ประกอบก็นิดเดียวแต่ว่ามีความอร่อยของเฉพาะของเขาอยู่ ไม่ต้องใส่เครื่องเทศเครื่องปรุงเยอะแต่ว่า ก็สามารถสร้างรสชาติของ เขาได้เป็นอย่างดีนี่แหละครับเป็นเห็ดที่เกิดขึ้นโดยหลักของธรรมชาติ
ต้มน้ำปลาก็กินอร่อยนะต้มน้ำปลา
นะครับ สำหรับเห็ดปลวกเช้านี้เนาะเราเก็บมาฝากทุกท่านว่าดอกสวยๆดอกกลมๆที่จริงมันก็คล้ายกับเห็ดฟางนะ ที่เป็นดอกแรก แต่ถ้ามันบานแล้วมันก็คนละอย่างกันเลย นี่อู้ แต่แม่นแบบมืดๆกว่านี้มันอาจจะแบบเข้าเหยียบเลยเนาะมันอยู่แบบ นะครับ เลยเก็บบรรยากาศของ เห็ด มาฝากทุกท่านเนาะ นี่ครับสำหรับเห็ดปลวกของวัดเกาะกระชายปีนี้ก็ขึ้นมา เป็นล็อตแรกหรือว่าเป็นช่วงแรก ทุกๆปีตรงนี้ จะเยอะมากแต่ว่าปีนี้เพิ่งขึ้นมาเนาะ เอาเก็บเลยครับ เลยครับนี่ก็ นี่ดอกกำลังบาน
หายเลย บาย
โอ้แต่ว่าตรงนี้มันขึ้นมานี่นะแต่ว่า ปล่อยให้สักพักมันจะสวยดอกมันสวยเนาะ นี่ครับนี่อีกโซนแรกเนาะ นะครับนี่เลยพาทุกท่านมาดูเห็ดปลวก ของวัดเกาะกระชายเนาะ แต่ทีนี้ โอ้ถ้าไม่ต้องเดินระวังหน่อยรอบนอกมันก็จะมีเห็ดขึ้นมา นี่เราไปดูอีกตัวชุดที่สองนะก็แอบขึ้นตรงที่ปลูกดอกกุหลาบ บอกดูกุหลาบโอ้ขึ้นมาเยอะมากเป็นหย่อมๆเลย ตรงนี้น่าจะเป็น100 ดอกได้นะ100 ดอกได้นี่ก็เป็นถือว่าเป็นปรากฏการณ์ของธรรมชาติที่สร้างอาหาร ให้มนุษย์ โดยเฉพาะเห็ดเนาะ เห็ดก็ถือว่าเป็นองค์ประกอบหนึ่งของสมุนไพรด้วย เป็นเรื่องของ ความเป็นสมุนไพร แล้วก็เป็นอาหารมนุษย์แล้วก็เห็ดนี้ก็ ถือว่ามีความปลอดภัย เพราะเราไม่ใช่ใช้สารเคมีเพราะเป็นเห็ดที่เกิดขึ้นโดยหลักของ ธรรมชาติเนาะ ครับเลยเก็บบรรยากาศของ
ตอนนี้เก็บให้ก็ได้
เห็ดมาฝาก
ร้อยให้เศษนะ ร้านทำน่ะ
ใช่ <laughs> อันนี้ ถือว่า ความงดงามของธรรมชาติที่มีดอกเห็ดเห็ดปลวกการเรียกแต่ละที่ก็จะเรียกแตกต่างกันไปเห็ดปลวกเล็กเห็ดปลวก ตาบเล็ก เห็ดปลวกหัวดำเล็ก หรือเห็ดปลวกขี้ไก่แต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่ปลวกขี้ไก่แล้วมันใหญ่ขึ้นแต่ว่า ดอกมันแต่ละที่จะเรียกแต่ว่าคำแรกที่ก็จะเป็นเห็ดปลวก แต่ละท้องถิ่นจะเรียกแตกต่างกันไปแล้วก็การขึ้นของเห็ดนี้ก็ จะช้ากว่า เห็ดอื่นๆแต่ว่าเห็ดปลวกจะเป็นช่วงส่งท้ายของเดือน10ปลายฝนต้นหนาวเห็ดปลวกนี่ก็จะขึ้นมา ในช่วงเดือน9เดือน10เป็นช่วงของเขาเนาะ ก็ถือว่าเราเก็บ บรรยากาศของ เห็ดปลวกเนี่ยในช่วงเช้าของที่เกิดขึ้นที่วัดเกาะกระชายมาฝากทุกท่านได้รับชมบรรยากาศแบบบ้านๆที่เป็นแบบวิถีของ ธรรมชาติที่จัดสร้างจัดสรรขึ้นมาให้เราได้เห็นเนาะ
เถียงไม่ได้นะ บอกว่าไอ้พับเนี่ยของธรรมชาติ
นี่แหละ นี่แหละ
คนหมายก็ไม่ได้
คือเห็
มันจังหวัดมันก็มีกติกา
ดปลวกเนี้ยเราเติมแต่งมากไม่ได้ มันเหมือนไม่เหมือนเห็ดไม่เหมือนเห็ดฟางเห็ดนางฟ้าพวกนั้นเราสามารถใช้ สารใช้อะไรต่างๆทำให้เป็นขึ้นได้ตลอดเวลาตลอดเดือนแต่ว่าเห็ดปลวกเนี่ย มันจะเป็นช่วงของมันจริง
เขาจะเอาไอ้ปลวกเนี่ยไปโรย
ๆช่วงของมันจริงๆเห็นไหมครับ ดีมันขึ้นมา
กระเพาะมันเผา
คือโดยหลักของธรรมชาติในประเทศไทยเราเนี่ย เห็ดพวกนี้จะเป็นเห็ดที่เกิดขึ้นโดยทั่วทุกภาคอยู่แล้ว
เฮ้ย
โดยเฉพาะเห็ดนี้ก็จะมีราคาสูงทีเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเห็ดปวกตาบใหญ่ที่อยู่ทางเพชรบุรีทางราชบุรีทางกาญจนบุรีน่าจะเป็นเห็ดปวกใหญ่ก็ โอ้ เป็นราคาก็จะสูงแต่นี่เป็นเห็ดปวกเล็กก็ราคาก็อยู่ประมาณนึงแต่ว่าโดย ข้อที่จริงแล้วคือเห็ดเหล่านี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของเฉพาะเขา ถ้าธรรมชาติหรือองค์ประกอบโดยธรรมชาติเนี่ย มันไม่ครบหรือว่ามันไม่เกิดขึ้น มันก็ไม่เกิดได้ง่ายๆนะครับ เลยเก็บบรรยากาศมาฝากทุกท่านนะครับสำหรับ เห็ดปลวกที่ออกดอกบานสะพรั่งสวยนะครับ
แก งชูชีกูเคยกินไหม
นี่แหละก็เก็บมาฝากทุกท่านนะครับ
นะ อ้าว แกงฉู่ฉี่กับปลาทูใส่ปลาทู
นี่แหละ นี่ครับ ครับ นี่มาทางนี้เลยทางนี้นี่ทะเลมานี่ นี่ดอกเล็กๆระวังมันจะเป็นจุ่มเล็กๆนะลูก้ตานี่
โอ ยขึ้นข้างบนนะ
มันจะมีเล็กๆระวังด้วยนะ มันจะเล็กๆด้วยตาดุ้งมันจะซ่อนอยู่นะ ต้อง ระวังหนามทิ่มตา <laughs> นี่ครับก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับคลิปเห็ดปลวกที่เกิดขึ้นวัดเกาะกระชายของเราเนาะนำมาเล่าสู่กันฟังด้วยภาพของเอาสาหลักของธรรมชาติ ปีหนึ่งจะมีครั้งหนึ่งหรือช่วงหนึ่งที่เราจะได้เห็นกันเนาะ ก็ขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับ ดอกเห็ดปลวกสีบานสะพรั่งสวยงามที่วัดเกาะกระชายแห่งนี้เช้านี้ของเดือนใหม่ด้วย เป็นเดือนของหลายคนเกษียณแล้ว แล้วก็เดือนใหม่ของ เข้าเดือน10เลยหลักของสากลแล้วก็คือเดือนตุลาคมเนาะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ
เดี๋ยวจะให้ลูกสาวแกงแล้วมาถวาย
ปูนปูน สวัสดีคร
แกงไอ้นั่นั
บอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องครอบครัวพุทธเกษตรHomdin Channel นะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับ
หรือมาหา
ทีมงานของเราได้ถ่ายทำต่อไปนะครับครับ
แกงอะไรจะอร่อย